ทุกคนวันนี้เราอยู่กับ เกินฤทธิ์เกม Brookhaven โอ้โห เดี๋ยวเรา reset ตัวก่อน โอ้โอ้ gameplay โอเคฮะ เฮ้ย เราเข้ามาในโลก Brookhaven oh my god โอ้ตกโลกตายเอา อะไร นี่คือ Brookhaven ที่ดีที่สุดฮะสำหรับผม ผมให้10เต็ม100นี่ โอ้ว้าว นี่คือ Brookhaven บุ๊กโอ้โห ดูดูไดโนเสาร์กระโดด โอ้โอ้โอ้จะตายแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ล่อมันมาโดนกับดัก โอ้โอ้โหตก map ตายเลย โอ้โห ทุกคน Brookhaven ที่ดีที่สุด อันนี้มันไม่ได้เรียกว่า Brookhaven แล้ว มันมีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ยทุกคน อะไรอ่ะ โอ้โห กอซิลล่ามีกล้าม เอ้ย นี่มันคิงคองด้วยวะอีวอะไรวะเนี่ย ก็มาฆ่าซอมบี้ด้วยกันเอง โอ้ อันนี้ลาวาซอมบี้ เดี๋ยวทำไมมันกัดกันเองอ่ะทุกคน อีวโอ้โห เกมสุดดีทุกคน อันนี้อะไร รถไฟ รถไฟโทมัสเราขับไม่ได้เราขับไม่ได้ทุกคน โอ้โห อันนี้ โอ้ เราตายอะไรอ่ะ ดูดิ Skibidi Toilet โอ้โห เราไปดีกว่าทุกคน ที่นี่มันเถื่อนเกิน เรายังไม่ได้นั่นเลย ไม่ได้ ขับหุ่นยนต์สุดไฮเทคเลย เฮ้ย อันนี้อะไร อะไรอ่ะทุกคน โอ้โหโหโหอันนี้อะไรอ่ะ เราไม่เข้าใจ เราขับไม่ได้เว้ย Legending Jet เฮ้ย เดี๋ยวมันมาใหม่แล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ my god เราสามารถพ่นปืนกลได้เฮ้ยแจมแจมเลย เราจะเอาไปฆ่าไดโนเสาร์ เดี๋ยวนะมันขับช้าจังอะอันนี้ฟิงเลยตูมตูมเอ้ยเลื่อนไปทางนู้นเอิกเอิกเอิกนี่แหละนี่ไงเลื่อนแล้ว โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันขับยากจังวะตูมตูมตูมเร็วๆไป รู้สึกว่ามันยากจังอะ นี่ ตูมแตกแตกตาย โอ้โห ตายหมดเลย นี่ท่านจูดี้ Skibidi Toilet เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ โอ้โห เกมสุดล้ำแล้วก็มันมาหาเราเลยโอ้มันไม่มา มันฆ่ากันเองค่ะทุกคน นี่มันแบบจูดี้ Skibidi Toilet จัด ซอมบี้ ซอมบี้ฆ่ากันเอง โอ้โห บ๊ายบายทุกคนเราไปเถอะทุกคน ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย